มาเก็บเห็ดถ่านนะเชอะอันนี้นะ
เด็ดเห็ดถ่านคอยหัน
เก็บ
เออนี่ ที่ได้เต็มตาเลย เอาหมู่เดียวได้นี่ ไปพี่น้อง แทนแทนแทน อืมเห็ดนาแลพี่น้อง โอ้ยอ่อนๆ ว้าวผลงานผลงานพี่น้อง เอาหมูอ่อนแล้วเราก็พาพี่น้องมากินข้าวเนาะ กินข้าว ปั้นข้าวมากินน้ำมาแต่เช้าตอนนี้ก็หกโมง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องปลาลง เอฟ ซี กินข้าว อื้อข้าวไหม้ก็เยอะนำ <laughs> เข้ามา
ก่อนอื่นก็กราบสวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับช่องสาวผู้ไท channel อีกคือเก่าคือเดิมเด้อ คลิปนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเลาะป่าเลาะดงหาเบิ่งเห็ดอีเนาะพี่น้อง เอ้าก่อนสิไปก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทแน่เนาะ อ่า ไปรอลุ้นรอชมนำกันเนาะสิได้อาหารธรรมชาติเพิ่นแน่เนาะพี่น้อง
ปิ้งซีนนะปิ้งซีนหมู อ่ะอ่ะ ไม่ไม่ นี่ <laughs> มากับมาเข้าไม่ ไม่ไม่ เออเข้าไม่เอ้ย อันนี้แหละ เพื่อนคู่ใจค่ะไปใช้กันไปนำกัน ให้เพื่อนนี้แหละมาเป็นหมู่ค่ะ เอากินข้าวก่อนพี่น้อง มาติดตามเบิ่ง ช่วงต่อไปสิพาพี่น้องไปหาเห็ดตาบ หรือว่าเห็ดปวกเห็ดโคนแหละอาชิมาอยู่บ่เนาะ แม่นเขาหาเบิดแล้วบ่สายปานนี้ <laughs> สิได้อยู่บ่เนาะเอ้า มารอลุ้นนำกัน เห็นเห็ดแล้วเนาะพี่น้องมาหาเห็ดปวกพอเห็ดถ่าน <laughs> อืม กำลัง ดอกงามๆตะมุตะมิเลย เห็ดพวกก็เอาเนาะ ถ่านสามดอก กินแซ่บได้เห็ดถ่านนี่พี่น้อง เห็ดดินก็อ้อหลายหลายอ่ะติดตามเบิ่งอีกสิได้เห็ดเพิ่นเนาะ สิพอเห็ดตาบหรือว่าเห็ดถ่านอีเนาะ <gasps> ไป พี่น้อง แทนแทนแทน อืมเห็ดนาแลพี่น้อง นี่เห็ดดินเห็ดนาแลอืม ย่างเข้ามาเลี้ยวมาทางข้างซ้ายเพิ่นว่า สามสี่ดอกจะบุจะบุยอยู่ กุ้ยกุ้ยโทรศัพท์สิหลุดมือพี่น้อง อืม มาแล้วมาแล้วนี่จะทีแต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง โอ้ มานคักพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นกำลังออกก็มีพี่น้องนี่ เออ เห็ดมีน่าเชื่อแล้วว่าสิออกในดอนน้อยๆนี่ อยู่กะแคมเพิ่นน่ะ มีเบอร์สาดสองสามกก โอ้ย บ่น่าเชื่อเลย มานมานมานพี่น้อง มานมาน มาเด้อขวัญเอ้ย มาอยู่กับบุงกะตาเด้อ นี่ มองนี่นะสามดอก ไปให้เลาะหาเห็ด อ่า ปวก ยังไม่ทันเห็นเห็ดปวกซ้ำพี่น้อง เห็นเห็ดดิน เห็ด เห็ดถ่าน เห็ดนาแลก็เอาพี่น้องนี่ อันนี้เอิ้นเห็ดนาแลพี่น้อง กินได้เด้อนี่ เห็ดนาแล จังซี่เห็ดถ่านเนาะ เอา พี่น้องมาติดตามเบิ่งเห็ดนำกันเนาะ พี่น้องสิได้ฮู้ทางเห็ดหลายชนิดเนาะ เห็ดกินเห็ดเบื่อ โอ้ย มานคักพี่น้อง ได้อยู่ประมาณสิบดอก เบิ่งสิหาเลาะเบิ่งอีกพี่น้อง คันเห็นได้สิพาพี่น้องมาเก็บนำเด้อ
บัดนี้ก็พาพี่น้องมาเข้ากอหน่อไม้บงอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ย เอามาลุ้นนำกันเนาะ เห็นหน่อหนึ่งแล้ว
เออ หน่องามๆ โอ้ย อ่อนๆ นี่ ผู้ผู้ อ้าผู้ นี่ เอาไปแกงกินแซ่บๆ แกงเสือเห็ด ต้มกินก็แซ่บพี่น้อง ผู้ ถึงอยู่บ่เนาะ เห็นอะไรก็เอาหมดนะคะ อ้าตัวนี้ แต่เนาะ อืม พี่น้อง เดี๋ยวสิหาเลาะเลาะเบิ่งอีก ยังหาไม่โทรซ้ำ ผู้กอผู้ มีสาม สามกอสี่กอนี่แหละ กอหน่อไม้บง หน่อไม้บงพี่น้อง อืม สี่หน่อ พี่น้อง สี่หน่อค่ะรีหน่อไม้บุงตัวนี้ ว้าว ผลงานผลงาน พี่น้องพอแกงแล้วก็เดียวนี่นะ ปุ้ย พี่น้องเอ้ย ได้อยู่สิบหน่อ ผลงานก็เดียว คักบ่ ผลมานคัก พอแกงแล้ว ไปมือ <laughs> ว่าสั้น ไปหาเบิ่งเห็ดปวกอีกก่อน <laughs> ยังมีฮอดเห็ดป่าเห็ดปวกซ้ำ พูนนะ ดอนที่จะพาพี่น้องไปหาคือดอนบ้านนาใต้เนาะ ดอนโคกบ้านนาใต้ พิกัดเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต พี่น้อง สปปลาว พูน เป็นดงเป็นดอนอยู่ตามตีนนาเนาะ เขาเจ้าก็พากันดำนาอยู่
คลิปนี้แม่นถ่ายตอนยามดำนาเนาะพี่น้อง ยามดำนาเนาะ สาวผู้ไทกะกำลังมีเวลามาตัดลงเนาะพี่น้อง มาให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศเก่าๆ ไปลุ้นนำกันสิได้เฮ็ดเพิ่นแน่
สิมานเฮ็ดตาบบ่หรือว่าสิมานเฮ็ดดินเฮ็ดถ่านบ่ แต่เฮ็ดถ่านนี่แหละ ไม่มานเราเฮ็ดแนวอื่นนะ <laughs> จะได้ อ้าว แม่นเพื่อพุงๆอันนี้ อืม เฮ็ดถ่านจนเฒ่า ดอกโคตรใหญ่เลย โอ้ย มาเฮ็ดตาบ พอมาฮอดดอนเฮ็ดแล้วพี่น้อง ดอนเฮ็ดตาบมาแล้ว บ่ได้เฮ็ดถ่านเนาะ <laughs> ดีกว่าไม่ได้ มาหาเห็ดปวกพอแต่เฮ็ดถ่าน ถ่านเฒ่าพี่น้องเอ้ย หมู่บักใหญ่หนึ่งนี่นะ <laughs> มานี่สิได้เต็มตาเลย เอาหมู่เดียวได้นี่ อืม เฒ่าแล้วนี่ ดอกใหญ่ละ ข้าวไหม้ ข้าวไหม้ก็เผาตลอดแหละ ได้หมู่นำมาค่อยได้แล้วนี่ อีกข้าวไหม้ อยู่เป็นหมู่ตลอด มีอันนะอุ่นย้อนข้าวไหม้นี่แหละ ถ่าน พอแต่เฮ็ดถ่าน มาเฮ็ดปวกได้แต่เฮ็ดถ่านพี่น้อง สิเต็มตาแล้วนี่ สงสัยสิได้กินแต่แกงเห็ดถ่านแล้วมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย นะ ว้าต่อ
หมอลำเขา
เออ เจ้าสาวผู้ไทย สบายดี สบายดี <laughs>
เขาคือคูดเอาก็ได้
มึงได้ข้าวคุดนะเนาะ
งง
ได้บ่
มันเกี่ยวผู้อยากจะมาสอนผู้
เขาดอกใหญ่อะไรเนาะ
ว้ามาเก็บเห็ดถ่านนะเชอะอันนี้นะ
เดี๋ยวเฮ็ดท่านคอยหัน <laughs> ผู้เก็บมาเลยเลย
เก็บด้วยเชอะ
เลาะมาแต่ทางนาเอ้ยเจาะอมผู้ ว้า นี่นี่นี่เห็นละดอกหนึ่งนี่พี่น้องนี่ โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ดอกหยือเนาะ เข้ามาในดอนฮอเนาะพี่น้อง ดอนฮอก็เฮ็ดแล้วแล้ว เหือนฮอเหือนปูตาก็ได้ งวกมาทางนี้เพิ่นว่าเห็นเห็ดตับไก่น้อยเต็มอยู่ งามๆเลยนี่ ดอกใหญ่ๆ เอาไปมกกินนะแซ่บได้ นี่ตีนยาวๆ ว้า หลายเลย เออฮะงามๆ ผู้ผู้ผู้ ตับไก่ใหญ่กระทานเท่าไหร่กว่า พี่ ลาฮอดพี่ด่ะ มาพ่อหมู่พ่อเอ้ย ได้หมู่ไปแล้วนะบัดนี้ตะกี้ไปกับเขาไม่สอง สองคนสองโต บัดนี้มาพ่อหมู่สาวแปรพี่น้องเลาะมือแล้วค่ะมาพ่อ จะบุ้ยดอกเดียวเลยอืม งามงามนะ แต่ว่าเห็นแต่ดอกเดียว <laughs> กำพร้าดอกเดียวพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดเด้
เก็บไปเก็บมาก็ยานางก็สิได้เต็มถุงยางได้ได้พี่น้องบัดนี้เนาะ
แดดแดด
อ่าใบยานางเนาะเอา
พูดเอาใบยานางมานำพี่น้อง
อ่าหากินตามธรรมชาติบ้านเราอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้อง
เอาไว้แกงน้ำมงหน่อไม้ อยู่ในป่านี่มีทั้งเห็ดมีทั้ง
เอา มักวิถีชีวิตทำมาหากินเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวผู้ไท
ใบยานางเนาะ
channel นี้ไว้เนาะเพื่อสิบ่พลาดอ่าคลิปหาอยู่หากินวิถีชีวิตบ้านๆเราเนาะสาวผู้ไทก็ถ่ายเอา
หาการกินครบสุด มีแต่ดงยานางทั้งนั้น
อ่าวิถีชีวิตบ้านเรานี่แหละ
เพิ่นอยู่แถวหน่อไม้เบื่อไม้ มีแต่ดงยานางดงเห็ด เลาะมาลำเมื่อเอามื้อนั้นเน่าเบิดนี่ โอ้ยเสียดายไม่มาเอาเสีย โอ้ยนี่ เสียดายเด้ นอนเจาะกินเบิด โอ้โหเสียดายจังเลยนะเนี่ย <laughs> สามสี่ดอกพุ่นนะไปเติมก็ได้พอแกงเลยเด้ อันนี้ก็สิพาพี่น้องมือแล้วได้พี่น้องเอ้ยนี่ได้เห็ดถ่านเห็ดปวกสี่ห้าดอกเนาะ ดอกนี้งามงาม ขายาวๆ เห็นแต่ดอกเดียวนี่แหละนี่นะ เห็ดตาบท่อบ่ เห็ดถ่านเต็มกระตา ไปไป จะกินแต่เห็ดถ่านเนาะมื้อนี้มาหาสรุปแล้วมาหาเห็ดตาบได้แต่เห็ดถ่าน <laughs> เห็ดตาบได้หน่อยเดียวนี่ทางลุ่มหน่อไม้เนาะ เอามาแกงสู่กัน ไปพี่น้อง ฝนก็ตกริน
สาวผู้ไทขอขอบใจทุกๆกำลังเจอเด้อ ฝากอ่ารับชมโฆษณาให้จบให้เป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทแหน่เด้อ
เขาไม่แล่นก่อนเลย ทางสิไป แต่น้ำแต่ห้วย แพ้เขาตั้งแต่ทางเข้าบ้านแล้ว ไม่เยอะว้าวหลาย เอ้า มาฮอดท้ายคลิปนี้สาวผู้ไทก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า บ่ผิดพลาดประการใดบ่ม่วนบ่ซื่นประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆ ฝนตกรินนำตอนมื้อเนาะก็แดดอ้อแน่ พอดีซุ่มเย็น คลิปอ่าไปหาเห็ดมื้อนี้ก็คือประมาณนี้เนาะก็ได้ว่าสิไปหาเห็ดปวกก็ได้เห็ดถ่านได้กินเห็ดถ่านพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้เห็ดถ่านกับหน่อหน่อไม้หน่อไม้บงเนาะไปแกงใส่กันแซ่บๆเนาะพี่น้อง เอ้าจั่งใดก็ขออวยพรใส่ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของสาวผู้ไทจงสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยร่ำรวยเบิดสู่คนสู่ท่านเด้อ เอาคลิปนี้ถ้าว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะ ขอบคุญขอบคุณทุกทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกคนการกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า ทุกทุกทุกการชมคลิปเนาะ ขอบใจกับขอบใจพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คน ถ้าติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเนาะว่าสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังเนาะ ไปหาอยู่หากินวิถีชีวิตบ้านๆเฮาเนาะพี่น้อง ไปหาเห็ดบ่ไปแต่งอยู่ครัวกินอาหารธรรมชาติบ่เนาะ เอ้า บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ